สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีคอมเมนต์ของชาวอาเซียนที่เห็นสกอร์สุดมัน สี่ต่อสี่ ระหว่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดที่เสมอกันอย่างสุดมันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจ่าฝูงที่มี สี่สิบแปด แต้มครับยกทัพออกไปเยือนสนามทันเดอร์โดมครับเจอกับเมืองทองที่มีอันดับเก้ามี ยี่สิบสอง คะแนนจากการลงเล่น สิบแปด นัดเท่ากันครับเริ่มเกมได้แป๊บเดียวเองครับนาทีที่สามครับกิเลนผยองได้ประตูขึ้นนำเจ้าฟองครับปรเมศอาจวิไลวางบอลยาวกลางสนามไปให้เอริกโจฮันน่าครับเก็บบอลเข้ามาในเขตโทษแล้วซัดด้วยขวาบอลพุ่งกระเด้งพื้นเข้าประตูไปเมืองทองนำ หนึ่งศูนย์ ถัดมาไม่นานครับนาทีที่สิบสองครับนพพลละครพลครับพยายามจะออกบอลพุ่งๆครับแต่ว่าไปติดวิลเลียมพ็อปลากเข้ามาในเขตโทษโยกหลอกธีรทรก่อนแทงให้ปรเมศอาจวิไลแต่งบอลแล้วซัดบอลพุ่งฉลับผู้เล่นปราสาทสายฟ้าเข้าประตูไปเมืองทองนำบุรีรัมย์ สองศูนย์ แบบช็อกแฟนบอลและแค่นั้นยังไม่พอครับนาทีที่สามสิบเอ็ดครับซาดอร์มิซาเยฟได้บอลจากกลางสนามจ่ายบอลออกทางซ้ายให้เอริกโจฮันน่าอีกแล้วครับได้ลากบอลเข้ามาหน้าเขตโทษแล้วซัดระยะไกลบอลพุ่งแหวกอากาศเข้าสามเหลี่ยมครับถึงแม้ว่านพพลละครพลครับผู้รักษาประตูจะปัดโดนแต่ปัดไม่ออกครับเมืองทองขึ้นนำ สามศูนย์ ถัดมาเพียงหกนาทีครับนาทีที่สามสิบเจ็ดลอนซาน่าดุมบูย่าได้บอลหน้าเขตโทษก่อนยกบอลเข้าด้านขวาสุพนัทเหมือนตาวิ่งเข้าไปวอลเล่ตูมเดียวบอลพุ่งเสียบใต้คานครับปราสาทสายฟ้าไล่กิเลนผยองมาหนึ่งต่อสามเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่สี่สิบเจ็ดครับเอริกโจฮันน่าได้บอลจากกลางสนามก่อนจ่ายให้วิลเลียมพ็อปดึงจังหวะแล้วแทงขึ้นหน้าให้ปรเมศอาจวิไลลากบอลเข้าเขตโทษก่อนจะจ่ายเข้ากลางให้เอริกโยฮันน่าอีกทีครับที่วิ่งมาคนเดียวจับบอลแล้วปั่นโค้งโค้งเข้าประตูไปเมืองทองนำบุรีรัมย์สี่ต่อหนึ่งเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็มาได้ประตูไล่ตีตื้นนะครับจากจังหวะที่นฤบดินทร์นะครับได้ตั้งป้อมเปิดโค้งโค้งเข้าไปที่เสาสองและเป็นลอนซาน่าดุมบูย่าได้ขึ้นมงบอลย้อยเสียบเสาด้านขวาประตูเข้าไปบุรีรัมย์ไล่ตามมาสองต่อสี่ถัดมานาทีที่แปดสิบสามบุรีรัมย์ได้ฟรีคิกหน้าเขตโทษครับธีรทรบุญมาทันครับเดินเข้ามาปั่นบอลด้วยซ้ายบอลโค้งข้ามกำแพงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างสวยงามบุรีรัมย์ไล่ขึ้นมาเป็นสามต่อสี่และช็อตดราม่าสุดช็อกแฟนบอลก็เกิดขึ้นครับนาทีที่เก้าสิบบวกสามนฤบดินทร์จ่ายบอลขึ้นไปทางขวาให้สุพนัทเหมือนตาใช้ความขยันวิ่งไปเก็บบอลที่สุดเส้นหลังก่อนจ่ายยัดเข้ากลางเขตโทษและเป็นลอนซาน่าดุมบูย่าจับได้หนึ่งจังหวะก่อนยิงวอลเล่บอลพุ่งทะยานเข้าประตูไปบุรีรัมย์ตามตีเสมอเมืองทองยูไนเต็ดเป็นสี่ต่อสี่แบบช็อกแฟนบอลถือว่าเป็นเกมระดับสิบดาวเลยครับระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองเจอกันทีไรครับไม่มีใครยอมใคร เรียกได้ว่าฆ่าไม่ตายจริงๆครับสำหรับบุรีรัมย์และมาที่คอมเมนต์ของแฟนบอลชาวอาเซียนนะครับเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับคอมเมนต์แรกเป็นแฟนบอลชาวเวียดนามครับเขาได้กล่าวไว้ว่านี่มันบ้าไปแล้วบ้าสุดๆถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียครับลีกที่น่าตื่นเต้นที่สุดรองจากลีกอันดับหนึ่งอย่างอินโดนีเซียมาที่ความคิดเห็นถัดไปนะครับลีกที่ดีที่สุดในอาเซียนสุดยิ่งใหญ่คอมเมนต์ถัดไปเป็นชาวมาเลครับบุรีรัมย์ versus กับยะโฮใครจะชนะแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวมาเลมาตอบกลับนะครับระหว่างบุรีรัมย์กับยะโฮใครจะชนะก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ยะโฮเป็นสโมสรที่แพงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาที่คอมเมนต์ถัดไปเลยครับจบแบบคลาสสิกอะไรอย่างนี้นำอยู่ สี่หนึ่ง แต่บุรีรัมย์พวกเขาก็กลับมาเสมอได้อย่างน่าเหลือเชื่อมาที่คอมเมนต์ถัดไปครับบุรีรัมย์เก่งมากตีเสมอได้ไง สี่ต่อสี่ ขนาดโดนไป สี่หนึ่ง ยังฆ่าไม่ตายถัดไปเป็นของชาวมาเลครับนี่คือลีกที่ดีที่สุดในอาเซียนหวังว่าสักวันเราจะเทียบเท่าเขามาที่คอมเมนต์ถัดไปครับผมเชียร์เมืองทองและผมอยู่ในสนามผมไม่สบายใจเลยแม้สกอร์จะนำ สี่หนึ่ง เพราะผมรู้ว่าบุรีรัมย์มีศักยภาพพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้คอมเมนต์ถัดไปครับธีราทรทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีเท้าซ้ายที่เฉียบคมและเขายิงประตูที่สามในเกมนี้ด้วยความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวมาเลเซียครับไทยลีกดีที่สุดในอาเซียนถ้าเทียบระดับสโมสรเวียดนามถึงแม้จะอยู่อันดับต้นๆของอาเซียนแต่ผลงานระดับสโมสรก็ยังไม่โดดเด่นและผมคิดว่าเขายังอยู่อันดับสามส่วนอันดับสองเป็นมาเลเซียแน่นอนที่ผลงานในสโมสรไล่เลี่ยกับสโมสรไทยคอมเมนต์ถัดไปครับสี่ประตูต่อหนึ่งในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดจากนั้นบุรีรัมย์กลับมาเป็น สี่ต่อสี่ อย่างไม่น่าเชื่อความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามครับสุดยอดของการกลับมาธีราทรบุญมาทันเป็นสัตว์ร้ายฟรีคิกสุดสวยถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียครับนี่คือลีกที่ดีที่สุดแตกต่างจากลีกหนึ่งอินโดนีเซียมากพร้อมกับแท็กสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียด้วยนะครับคอมเมนต์ท่านถัดไปครับไทยลีกดีที่สุดไม่เหมือนลีกแถวบ้านเราความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวเวียดนามครับบุรีรัมย์คู่ควรกับสโมสรชั้นนำของเอเชียถัดไปเป็นชาวเวียดนามครับสุดยอดบอลไทยคอมเมนต์ถัดไปนะครับบุรีรัมย์ยังไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ในไทยลีกด้วยนะแต่นี่คือแมตช์ที่สูสีกับบุรีรัมย์ผมคิดว่าทีมอื่นตั้งเป้าในฤดูกาลนี้คือการเอาชนะบุรีรัมย์ในการแข่งขันนัดที่เหลือถัดไปเป็นของชาวอินโดนีเซียครับลีกไทยคือ The Best มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับธีราทรเท้าซ้ายปีศาจจากแฟนบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวอินโดนีเซียครับบุรีรัมย์ยังไม่แพ้ใครจริงๆเหรอนี่คอมเมนต์ถัดไปจากชาวกัมพูชาครับรักบุรีรัมย์จากแคนโบเดียถัดไปเป็นชาวเวียดนามครับผมคิดว่าบุรีรัมย์ไปลงแข่งลีกไหนก็ได้ในเอเชียคอมเมนต์ถัดไปครับนี่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในอาเซียนความคิดเห็นถัดไปครับสโมสรอันดับหนึ่งที่ดีที่สุดในอาเซียนนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับที่เห็นผลสกอร์ของบุรีรัมย์และเมืองทองยูไนเต็ดครับที่เสมอกันอย่างสุดมันสี่ประตูต่อสี่จนพวกเขายกให้นะครับว่าไทยลีกของเรานั้นคือลีกอันดับหนึ่งของอาเซียนและถึงขนาดบอกที่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถไปแข่งลีกไหนก็ได้ในเอเชียครับครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ